จ้ะเดี๋ยวกินอ่างเพื่อนๆก่อนๆเฮ็ดคลิปวิดีโอ อืมแซ่บหวานมากเลยจ้ะ เพราะมันสุกหลายแล้วมันแดง อืม อืมแซ่บ บ่ผสมเลยอ่ะ อืมอืม สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้ำหวานมื้อนี้น้ำหวานสิพามารีวิวอาหารที่น้ำหวานไปซื้อได้จ้ะ น้ำหวานอยากมาอัปเดตชีวิตว่าอยู่นี่เป็นยังไงลำบากบ่เพราะตอนนี้ข้าวของนี่ก็แพงขึ้นจากที่น้ำหวานย้ายมาเมื่อก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวน้ำหวานสิพามาเบิ่งมื้อนี้น้ำหวานไปซื้อของมา อันนี้ชีวิตอยู่แบบประหยัดนะคะที่อเมริกาเป็นยังไงน้ำหวานก็เลยสิพามาเบิ่งได้จ้ะว่าของมันแพงขึ้นบ่เพราะน้ำหวานในคลิปวิดีโอปีที่แล้วน้ำหวานก็สิเอามาเทียบกันเบิ่งว่า น้ำหวานซื้อมา อันนี้ก็กินได้หลายมื้ออยู่ได้จากประมาณเจ็ดมื้อได้ แต่บ่นับอันอื่นๆบางอย่างน้ำหวานก็ไปซื้ออีกที่หนึ่งเลยจ้ะน้ำหวานบ่เอามาปนกัน ถามว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นบ่ รายได้บ่เพิ่มขึ้นแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นนะจ๊ะน้ำหวานก็สิมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเดี๋ยวน้ำหวานมาเบิ่งว่าน้ำหวานได้หยังมาแน่ นี่เด้อค่ะน้ำหวานได้อาหารที่น้ำหวานมักมาก็คือไอศครีม ไอศครีมอันนี้แค่ น้ำหวานน้ำหวานซื้อเพราะว่ามันราคาถูกเด้อจ้ะ น้ำหวานมักกินของหวานๆก็เลยซื้อเนาะจ้ะตามที่จริงแล้วของหวานๆมันมีประโยชน์ด้วยจ้ะ น้ำหวานซื้อมาแค่อัน ดอลลาร์หนึ่งกับสามสิบเก้าเซนต์ ผู้ใดอยากกินคือน้ำหวานไปซื้อเลยจ้ะมันถูกดีน้ำหวานซื้อ อันสตออันโคกมาให้ลูกชายน้ำหวานมากิน อันคืออัน เขาเอิ้นหยังนะถ้าอยู่บ้านเฮาอ่ะมันเป็นแบบว่าบ่แม่นบ่แม่นโคกนะจ้ะของอัน บ่แม่นแบรนด์ดังน้ำหวานซื้อมาอันเจ็ดสิบเจ็ดเซนต์ได้จ้ะบ่ถึง บ่ถึงสามสิบบาทนะ ซื้อมาไว้ให้ประมาณเพิ่นกินเพิ่นสิหยุดเพิ่นก็มากินของหวานๆคือกันก็เป็นไดเอทเด้อจ้ะเป็นแบบบ่มีน้ำตาล อันนี้ก็ส่วนมากที่น้ำหวานได้ก็คือผักน้ำหวานได้สตรอเบอรี่มาได้จากภูมิใจนำเสนอสตรอเบอรี่แค่อันสองพาวกับเกือบกิโลนึงได้จ้ะประมาณ อ่าสองสองหกสิบสองจุดเจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์น้ำหวานก็สิขึ้นราคาให้ไว้ใต้ตอนน้ำหวานบอกด้วยจ้ะ โอ้ยน้ำหวานได้มาหลายแนวหลายน้ำหวานก็ค่อยๆให้เบิ่งอันนี้ภูมิใจเสนอถูกมากกุ้งแช่แข็งด้วยจ้ะกุ้งแช่แข็งราคาอยู่ที่เอ่อ สิบสามจุดเก้าแปดแล้วจะมาสิบสี่ดอลลาร์เดี๋ยวน้ำหวานก็ขึ้นราคาให้เบิ่งเนาะ มันถูกนะน้ำหวานน้ำหวานขออนุญาตเอาใส่ช่องฟรีซกันด้วยจ้ะเดี๋ยวมันสิละลาย น้ำหวานก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะของอยู่นี่ก็บ่แม่นแพงมากค่ะแต่ว่าถามว่าแพงกว่าเมื่อก่อนที่น้ำหวานใหญ่มาบ่น้ำหวานบอกเลยเลยจ้ะมันแพงขึ้น อือหือ เรื่องได้บักหลายได้ตั้งสองได้ตั้งกิโลหนึ่งนะจ๊ะกิโลหนึ่งว่าจะบาทเองแหมตัวบักใหญ่เลยนะจ๊ะเปิดเบิ่งตัวมันตัวซัมเมอร์น้ำหวานพุ่นละส่วนมากที่น้ำหวานซื้อเด้อจ้ะน้ำหวานก็ซื้อที่น้ำหวานกินประจำอย่างเช่น Starbucks จังซี่อันบ้านน้ำหวานใส่เป็นแบบอันเครื่องกด เขาเอิ้นหยังอะแบบอันฟรังก์นอกจากอันเป็นกดให้น้ำกาแฟออกมาแล้วจะกินแบบโบราณ <laughs> แล้วแล้วน้ำหวานเลยซื้อมานี่ราคานี่ห้าจุดเก้าเก้าเด้อจ้ะน้ำหวานมีคูปองเขาสิส่งคูปองมาจังซี่เด้อจ้ะไม่สมมุติจังซี่แล้วเขาก็มาดึงน้ำหวานสิซื้อหยังน้ำหวานก็ดึงเอาคูปองจังซี่จ้ะแบบนี้น้ำหวานก็ดึงดึงออกไปเอา มันก็สิได้ส่วนลดอันนี้น้ำหวานบ่ค่อยได้ซื้อน้ำหวานก็บ่ดึงเอาเด้อจ้ะอันขนมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บน้ำหวานก็บ่ดึงเอาในที่หายไปน้ำหวานดึงออกไปซื้อ อ่าเขามีบอกวิธีเฮ็ดอาหารบอกเขาเฮ็ดอาหารฝรั่งบ่เป็น อยู่สิเขาอันเขาบอกพอวิธีเฮ็ดน้ำหวานมักอยู่จ้ะอันน้ำหวานก็เอามาอ่านมาเพิ่ม ประสิทธิภาพในการเฮ็ดอาหารนี่ไอศกรีมที่น้ำหวานซื้อมาน้ำหวานมักกินเด้อจ้ะอันกินกับน้ำหวานมักเฮ็ดอันคล้ายๆอัน แพนเค้กเลยจะกินกับไอศกรีม บักอัน บักแตงน้ำหวานมักกินตำแตงเด้อจ้ะอันตำแตงกับไข่ต้มน้ำหวานบ่กินเขาสิมื้อใดอยากอารมณ์อยากลดความอ้วนเนาะ ตำแตงแตงไว้หนึ่งเจ็ดสิบเก้าเซนต์เด้อจ้ะอันบ่ได้ซื้อแบบออร์แกนิกน้ำหวานว่ามันแพงแล้วออร์แกนิกจะแพงไปอีก อันนี้แบบอัน เขาเอิ้นหยังอะ บัก บักอันหน่อไม้ฝรั่ง หวานน้ำผัดใส่กุ้งนี่ซื้อกุ้งมาเลยจ้ะส่วนมากน้องหวานกินผัดน้ำมันหอยน้ำหวานมาก อันเนี้ย ห้าสิบเซนต์ ห้าสิบเซนต์กับต้นหอมเนาะก็สิบห้าบาทบ้านเฮา บางทีน้ำหวานก็เอาท่อนๆนี่เสียบไว้ให้เพิ่นมันเกิดแฟนน้ำหวานมักจมน้ำหวานว่าจะมักเกลียดจังซั่นน้ำหวานมักเกลียดแบบนั้นคือแบบว่าน้ำหวานว่ามันประหยัดมันงอกขึ้นมาใหม่อีกอันนี้น้ำหวานสิมาเฮ็ดพริกหนุ่มน้ำหวานน้ำหวานอยากบอกสูตรอันนี้อัน ดอลลาร์หนึ่งเก้าสิบเก้าเซนต์นะจ๊ะบอกผิด น้ำหวานซื้อมาดอลลาร์หนึ่ง อันเอามาเฮ็ดน้ำหวานอยากบอกสูตรเนาะใส่เกียร์ซื่อๆเด้อจ้ะกับต้นหอมกับกระเทียมนี่เอาก็บ่แม่นต้นหอมบอกผิดไปเดี๋ยว หัวหอมผู้ใดเพิ่นอยากฮู้มันสิออกเป็นเผ็ดๆฉุนจมูกน้ำหวานเว้าถึกแน่ๆ ฮาลิพิโนโอ้สิอัน ฮาฮาลิพิโนมันสิออก จมูกมันสิเผ็ดแบบซ่าๆแล้วจะใส่ใส่ถ้าผู้ใดบ่มักกินให้เอาเม็ดมันออกข้างในมันก็สิบ่ค่อยเผ็ดมันก็สิเผ็ดกลางเผ็ดแบบเผ็ดน้อยๆน่ะจ้ะว่าเผ็ดเผ็ดน้อยมากน้ำหวานบ่ค่อยกินเผ็ดน้ำหวานก็เอาเม็ดออกน้ำแล้วก็เอาเม็ดใส่น้ำมันก็สิออกมาเป็นพริกหนุ่มถ้ามื้อใดน้ำหวานเฮ็ดน้ำหวานสิเอามาให้เบิ่งดอกสิถ่ายรูปลงในอันสตอรี่น้ำหวาน ขิงขิงอยู่นี่แพงแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะขิงอัน สามจุดเก้าเก้า น้ำหวานว่าแพงอยู่แต่สำหรับขิงเพราะว่าคนอยู่นี่เขาบ่ค่อยปลูกมั้งแล้วหัวก็น้อยความมันอยากให้ขิงนิดเดียวน้ำหวานสิปลูกไว้น้ำหวานสิซื้อแล้วน้ำหวานมาปลูกไว้กินใบมันน้ำหวานมักกินขิง อัน นี่ที่น้ำหวานขาดปริมาณน้ำหวานมักกินสุดบรอกโคลีด้วยจ้ะ แล้วก็น้ำหวานก็ซื้ออันนี้มาพร้อมอันผักกาด เอามาไว้ลวกกินกับน้ำพริกส่วนมากอะจ้ะ ที่น้ำหวานบอกเนาะ อันนี้ที่น้ำหวานมักกินที่สุด ลีกได้แต่ต้นกระเทียมฝรั่งบนของฝรั่งอันนี้ อันนี้อันออร์แกนิกได้แต่ป้ายเขาก็สิบอกเนาะอันออร์แกนิกจังซี่ น้ำหวานซื้อมาสองดอลลาร์สี่สิบเก้าเซนต์น้ำหวานก็ถือว่าราคางามต้นใหญ่กว่าหน้าน้ำหวานอีกเด้อค่ะน้ำหวานอยู่ใส่อยู่นี่ <laughs> มันใหญ่โตมากของฝรั่งมันอันต้นใหญ่น้ำหวานอยากมีที่ดินโอ้น้ำหวานอยากสิปลูกมัน เพราะท่านมีก็อดเอาอดทนเอาน้ำหวานเอ้ยแล้วก็มีนี่จ้ะ นี่อันอัน มะเขือเทศเก้าสิบเก้าเซนต์ส่วนมากน้ำหวานก็สำหรับเฮ็ดน้ำพริกอ่องน้ำพริกอัน เหนือนะน้ำหวานมากินเนาะจ้ะอันใส่หมูสับสับหมูใส่ แล้วก็อันนี้ที่น้ำหวานมากิน อันกะหล่ำกะหล่ำสีม่วงมันมักใส่สลัดด้วยจ้ะสลัดน้ำหวานไปซื้ออยู่ Costco เขาก็บอกว่ามันเป็นออร์แกนิกเนาะดอลลาร์ยี่สิบเก้าเซนต์ด้วยจ้ะเขาก็บอกว่าเป็นจังซี่เขาซื้อเขาก็เลือกเอาในในที่น้ำหวานกินสดส่วนมากน้ำหวานสิซื้อออร์แกนิกมีอันนี้แหละจ้ะที่ซื้อเป็นแบบ อ่า ซื้อเป็นแบบบ่อันเอ่อซื้อเป็นแบบออร์แกนิกที่กินที่กินบ่ที่กินสด เพราะว่า มันบ่มีอันแบบบ่ออร์แกนิกที่จะมีแต่อันออร์แกนิกทานได้ประหยัดตังค์ได้อันนี้น้ำหวานถึงบอกว่าอยู่แบบประหยัดเด้อจ้ะถ้าเป็นผักแบบนี้เป็นผักเป็นอันผลไม้ บ่ต้องจ่าย tax ได้แต่อยู่เมืองที่น้ำหวานอยู่อ่าหมายอยู่วอชิงตันแต่ถ้าเป็นอาหารอีหยังอย่างอื่นหรืออย่างที่ต้องจ่ายภาษี แปดจุดสอง ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เป็นภาษีอีกต่างหนึ่งอู้น้ำหวานน่ะจำยากยาก บางเทียนะเตรียมเงินไปต้องเตรียมไปจ่ายอันภาษีพร้อมแต่บางครั้งน้ำหวานก็ดีเด้บางครั้งเฮาสิได้ทำใจว่าเออแต่ราคานี่ถ้ามันบวกภาษีเฮาสิกินดีบ่เฮาสิบางทีก็ดีอยู่แต่บางเทีก็เตรียมเงินไปบ่พอพอบ่พอเฮาเอาเงินสดไปยากส่วนมากน้ำหวานใช้บัตรอัน เดบิตเนาะจ้ะอันจ่ายเป็นเงินสดเนาะซื้อของซื้อของกินของใช้ มันก็มาเล่าสู่หมู่ฟังได้จ้ะว่าของอยู่นี่ราคาขึ้นแล้ว อันเผาเท่าไหร่ตอนแรกมันมาแล้วสิไปถ่ายอยู่ห้างโอ้ยคนหลายหลายมื้อนี้วันศุกร์แล้วเขาก็สิเป็น มื้อวันจันทร์นี่เขาสิมีวันอันโอ้ยน้ำหวานจำบ่ได้นะ <laughs> อย่าเอาอภัยน้ำหวานเด้อน้ำหวานน่ะจำชื่อวันบ่ได้เขาสิเป็นวันหยุดเขาสิหยุดยาวสามมื้อคนก็เต็มห้างน้ำหวานก็เลยบ่ได้บางคนอยู่นี่เขาก็บ่ได้ใส่หน้ากากแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าใครฉีดวัคซีนเขาก็บ่ใส่เขาก็มีคนบ่ใส่หน้ากากหลายแล้วบางคนเขาก็ใส่เขาก็แล้วแต่เฮาบางคนเขาได้สองเข็มแล้วเขาก็บ่ใส่นะจ้ะ เอาเนาะเอาที่สบายใจแล้วน้ำหวานว่าบ่มีผู้ใดย้านหรอกเขาฮู้กันแล้วว่ามาจากไหนไวรัสมาจากห้องแล็บโอ้ยเนาะจ้ะเอามาเล่าสู่กันฟังนะจ้ะ อยู่นี่เป็นจั่งใดชีวิตกินอยู่น้ำหวานเฮ็ดคลิปขาดขาดหายหายหายไปน้ำหวานอยู่บ้านผู้เดียวเด้อจ้ะน้ำหวานก็เลยจัดของจัดหยังบ่ทันได้ลงตัวเอาซื้อมาก็มาวางให้เบิ่งว่าซื้อหยังมาแหน่บรอกโคลีน้ำหวานซื้อมาจักบาทเบ็ดเสร็จอันโอ้ยพาวหนึ่งนั่นน่ะลืมบอกให้ฟังอีกแล้วบรอกโคลีอัน หนึ่งจุดสี่เก้า อือหือน้ำหวานก็สิใส่อันราคาไว้ข้างล่างนะจ้ะเพื่อน้ำหวานไหนจำบ่ได้เนาะก็มาเล่าสู่กันฟังไข่มันลืมให้เบิ่งไข่ด้วยจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งไข่ นี่น้ำหวานซื้อไข่ได้แบบได้เป็นหลายๆอันเลยจ้ะลูกซ้ายน้ำหวานแล้วก็อันแฟนน้ำหวานก็ก็เลยซื้อมาเป็นแบบนี้ทั้งสี่เฮ็ดแพนเค้กเฮ็ดอีหยังก็ใส่ไข่เนาะขนมขนมหยังใส่แต่ไข่ส่วนมากน้ำหวานก็เลยซื้อไข่มาไว้น้ำหวานมากินต้มไข่กับอันส้มตำสิน้ำหวานก็เลยซื้อไข่มาแบบนี้เลยได้จ้ะ ไข่เด้อจ้ะ ไข่อยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะ เดี๋ยวน้ำหวานสิเช็คให้เบิ่งนี่ก็จะเป็น รวมเบ็ดเสร็จที่น้ำหวานจ่ายมื้อนี้น้ำหวานประหยัดเงินไปเขาบอกบอกว่าแปดดอลลาร์น้ำหวานใส่ไปมื้อนี้ ห้าสิบ จุดหกสิบสี่เด้อจ้ะ อ่าผู้บอกเวิร์ด เขาบอกว่าเขารับสมัครพนักงานพร้อม <laughs> ได้ล่ะใครอ่ะ ใครอยู่ไสน้อนี่เนาะหาใครบ่พอสิมาบอกสู่ฟังก็เลย นี่จะไข่ห้าจุดเอ่อห้าดอลลาร์จุดยี่สิบเก้า ไข่ห้าดอลลาร์ยี่สิบเก้าทุกคนน้ำหวานซื้ออุ้ยก็ซ้ำนี่ซ้ำนี่อ่ะฮะ ซ้ำนี่ก็ยังโอเคอยู่จ้ะมันลงตอนช่วงหนึ่งหกดอลลาร์อันนี้ราคาลงมาแน่แล้วก็โอเค บางครั้งแต่น้ำหวานมักอยู่นี่เด้อจ้ะราคาขึ้นราคาลงแต่ส่วนมากเขาก็สิปรับราคาลงให้เขาเขาเลยยังดึงดูดความน่าสนใจให้เขาไปช้อปปิ้งเด้อจ้ะให้เขาไปซื้อเขาก็เลือกไปมื้อใดส่วนมากน้ำหวานสิมักไปซื้อวันศุกร์เด้อจ้ะไปเฟดเฟด เฟดเมเยอร์เฟดดี้เนาะน้ำหวานเอิ้นเฟดดี้ <laughs> แล้วจ้ะก็อยู่กัน ก็อยู่กันไปเลยน้ำหวานบอกว่าบางคนมาถามว่าเหงาบ่อยู่เมืองนอกส่วนตัวน้ำหวานบ่เหงาเด้อจ้ะเพราะหยังเพราะน้ำหวานพยายามเฮ็ดตัวเองให้ยุ่งวุ่นวายเฮ็ดความสะอาดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เก็บของจัดของให้เป็นระเบียบน้ำหวานว่างานหลายจ้ะ ขนาดบ้านบ่ได้มีหลังใหญ่เลยแต่บ้านอันมองน้ำหวานอยู่อันน้ำหวานอยู่ ก็ว่าหยังอ่ะ อพาร์ตเมนต์เด้อจ้ะสองห้องนอนสองห้องน้ำภาษาเฮ็ดแค่นี้น้ำหวานก็สิ หงายหลังเราเฮ็ดเอาเองเด้อจ้ะบางคนก็ว่าชีวิตเมียฝรั่งลำบากลำบากส่วนตัวน้ำหวานว่าน้ำหวานอยู่เมืองไทยน้ำหวานก็ลำบากคือเก่าชีวิตบ่เคยเปลี่ยนไปก็ยังคือเก่าอยู่จ้ะก็คือเก่าธรรมดาอยู่นี่ สิเป็นเมียอเมริกาฟัง ฟังนี่น้ำหวานก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นคิดจังได๋แต่สำหรับน้ำหวานว่าก็คือเก่าชีวิตคือเก่าซุอย่างเด้อจ้ะกินกินจังได๋ก็กินจังซั่นอวบจังได๋ก็อวบจังซั่นกินคือเก่า โอ้ยแล้วอาหารไทยน้ำหวานบ่กินแต่น้ำหวานก็มีน้ำหวานก็ซื้อมาพวกข้าวเหนียวแล้วจากถุงน้อยๆไว้จะกินแต่ส่วนมากน้ำหวานมักกินข้าวญี่ปุ่นเด้อจ้ะน้ำหวานมักกินเพราะว่ามันสิเหนียวเหนียวหวานหวานโอ้เป็นอีหยังที่มักกินมากน้ำหวาน ข้าวหอมมะลิ น้ำมันก็มักกินแต่ถามว่ามันแพงอยู่นี่มันแพงเลยจ้ะแต่ที่เขาญี่ปุ่นก็สิถูกกว่านะจ๊ะแล้วมันก็หวานแล้วมันคล้ายๆข้าวเหนียวหรอกน้ำหวานก็เลยมักกินว่ามันคล้ายๆกันกับข้าวเหนียวจะเป็นแบบกึ่งข้าวเหนียวกึ่งข้าวเจ้าถามว่าข้าวเหนียวซื้อมาบ่ก็ซื้อมาได้จ้ะอันพวกเครื่องเทศต่างๆก็ซื้อมาที่เขากินประจำน้ำหวานสิบ่ค่อยซื้ออหย่างที่บ่ค่อยกินประจำเลยว่าเอออันนี้กินประจำนอกจากเทศกาลพิเศษถึงสิซื้อไปไอ้ของพวกนี้เป็นของที่กินประจำเลยจ้ะอัน บักอันนี้ได้บักกีวีน้ำหวานเคยบอกถึง มันก็ซื้อมาจาก Costco แต่น้ำหวานไม่ได้ซื้ออันหมองเฟดดี้ซื้ออยู่นี่ถูกด้วยจ้ะอยากแนะนำเพื่อนๆที่อยู่อเมริกากีวีถูกมากที่ Costco สิบดอลลาร์ได้ทั้งหมดสามพาวโอ้ประมาณจ้ะสี่สี่พาวแล้วจ้ะน้ำมันว่าผิด ถือคักสิบดอลลาร์ได้จังสี่พาวอยู่เฟดดี้หน่วยหนึ่งเนาะอันเจ็ดสิบเก้าอันเส้นโอ้แพง <laughs> แค่หน่วยเดียวอันนี้น้ำมันก็เอามาเล่าคร่าวๆเลยจ้ะชีวิตอยู่นี่เป็นยังไงขอขอบคุณกำลังแรงใจจ้ะสู้ๆเด้อจ้ะทุกคนอยู่ใส่ก็คือกันจ้ะหนักหนาสาหัสก็ทนเอาเนาะจ้ะมื้อนี้ใส่เงินไปเท่านี้ก็เสียดายเงินว่าสั่นแล้วอาจจะชีวิตก็ต้องกินต้องอยู่ต้องสู้ต้องใส่เอาเงินมาแต่ไหนนักหนาน้ำมันมาใส่น้ำมันก็ขอดหาอยู่นี่เลยจะหาคือกันกับสุขุสุขคนเป็นกำลังใจให้น้ำหวานด้วยจ้ะน้ำหวานก็พยายามอยู่อย่างประหยัดอยู่อยู่ไหนเราก็ประหยัดนะคะเพราะเรารู้จักตัวเราเองประเมินตัวเราเขาบ่ได้เป็นคนรวยเขาก็ต้องเบิ่งฐานะของตัวเองแล้วก็ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วจะสำหรับบางคนที่เพิ่นเคยอยู่กินอย่างสบายมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเพราะสถานการณ์แบบนี้เพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะค่ะบางคนเพิ่นสิไปปรับ จนไม่ลงมันก็บ่แม่นนะจ๊ะน้ำหวานถึงบอกว่าเอามาเว้าเตือนใจกันฟังว่าเศรษฐการเศรษฐกิจรอบโลกมันเป็นจังได๋เฮาก็ต้อง ปรับตัวเองของเฮาแล้วจ้ะน้ำหวานนี่โอ้โหแบบน้ำหวานก็ปรับเยอะมากแล้วจ้ะแต่ถามว่ากินยังเหมือนเดิม เรื่องกินเรื่องใหญ่ ขอบคุณหลายด้วยจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะเราพบกันใหม่เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่คือกันเด้อจ้ะเด้อสู้ๆคือกันนี่ล่ะจ้ะอยู่ใดอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกก็ลำบากคือเก่าเนอะจ้ะส่วนตัวน้องหวานเด้อจ้ะบุลางคนเพิ่นบ่เคยลำบากเพิ่นก็บ่เคยลำบากมีความสุขกับเพิ่นที่เพิ่นบ่เคยลำบากส่วนตัวก็ลำบากคือเก่าจ้ะสู้ตายบ๊ายบาย